สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ตื่นแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ มื้อนี้แดดดีครับ ข้าวเขียวแล้ว มารอบนี้ ข้าวเขียวเรียบร้อย บรรยากาศฮ้อนแหน่จักหน่อยครับ บรรยากาศที่ศรีสะเกษครับ หลังจากมาจากกรุงเทพฯ มาฮอดกะประมาณตี 1 ครับเมื่อคืนนี้ แล้วกะหยุด 2 มื้อ สิเดินทางไปจังหวัดเลยครับ
โอ้ย แดดดีแฮงพ่อ
บรรยากาศดีเลยมื้อนี้ ข้าวเขียวงาม แดดออก
ข้าวเขียว โอ้ย มารอบนี้ว่าสิมาเบิ่งทะเลหลังเฮือน บกจ่อย
บกเบิดละ ข้าวขึ้นบ่ได้เลย หลังบ้าน บักนัดอันนั้นเอามาฝากบ่
เออ สูงที่หยังนี่นะปาก
เอาไว้ตำส้ม บักนัดแบบนี้มันส้ม แนมเบิ่งกะฮู้ เอากินกับเกลือพริกผง
โอ้ พุ้นน่ะ เตรียมหม้อนึกว่าน่ะ ซื้อมาวานนี่
โอ้ หน่อไม้บ่
ต้มไว้ในหม้อ หน่อไง
ช่วงนี้หน้านี้หน่อไม้หลายอยู่ดอก หน้าฝน โอ้
ตามกินมันปลาแดกอันนี้เราบ่แซ่บๆ เด้
ปลาแดกซื้อมาแต่วานนี้ ส้ม ส้มแล้วมันแซ่บ
อันนั้นมันส้มเอง
ส้มปิด
หน่อไม้เต็มหม้อนึง
ตาลบ่มาเล่นนำบ่
บักม่วงหล่นเบิดเลย เกือบเบิดแล้ว
โทรมาแล้วโทรมา บ้านก็โทรมาหลิน
พ่อชิตาว่าสิมายามค่ำ โอ้ แกงปลาสลิดครับ ซื้อมาแต่ปั๊มน้ำมันเมื่อวานนี้ครับ ขากลับ อันนี้ของ อันนี้บ่ ที่เพิ่นส่งมาให้บ่
ของแม่จ้ะ
แม่นบ่
นับเบิ่งก่อน
ในกล่องล่างนั่นแม่นบ่
อันนั้นของแม่ ของพ่อบ่มีเด้พ่อ
บ่มี บ่มีไผส่งมาให้ ยังบ่เคยรับพัสดุเลย อันนี้อิหยัง
อันนี้ของไผกล้องนี่ป่ะจ้ะ
ลองเบิ่งเบิ่ง
คนรักอุ๋งอิ๋ง แกเบิ่งก่อนเด้อพ่อ
ลองแกะเบิ่ง มื้อนั้นเป็นทะเลเลยครับหลังบ้าน
อ๋อเป็นสูตรจ้ะ
เขา ขึ้นเป็นบางหม่อง
บ่
ใส่เอาเข้ามาให้เบิ่งก่อน
สูตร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 
คนหยังจ้ะ
แม่นแล้ว
ชุดอิหยังเขาเอิ้นชุดหยัง ชุดออกงานบ่ชุดอิหยังก็
ใส่เย็นบ่จ้ะ
แม่อีบ่
ชุดเดทบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อเนี่ย ของจากแม่หยังจากผู้ใด
หาเบิ่งก่อนพ่อ
เบิ่งเบิ่ง มีชื่อบ่
แม่เอสุดไทยนะแล้วทักมาถาม
แม่เอจ้ะ
จากแม่เอครับ ถึงแล้ว
ของมาฮอดแล้วเด้อค่ะแม่เอ อืม
สุดยางงามเลยครับ
มีรองเท้าพร้อม
อันนั้นอีหยังนั่นเครื่องประดับบ่รองเท้า
แม่นจ้ะ
อ๋อเป็นชุดเลยตัวนี้มีรองเท้านำ
นี่เป็นเครื่องประดับ
เครื่องประดับ
พ่อ
เพชร เพชรแท้บ่
บ่จ้ะ
น้ำจะนั่งกับพี่เด้อปันเลย
ได้ใส่อันนั้นนำบ่น้ำยานางมีอยู่บ่
นั่นน่ะปันเลยเอามา มาปันปันไปถุงมา
บ่อันมีข้าวใส่นำบ่
บ่ได้ปลาแล้วเขามาแต่เช้า
บ่ ต้องใส่ข้าวเบื่อนำมันจั่งเหนียว
ขนาดอันหมอนตุ้มนอนยังไงยังไม่ได้หมอน
เดี๋ยวมื้อแลงก่อนค่อยแกงก็ได้ดอก ลองเบิ่งเอา พอดีบ่ พอดีตัวนี้
พอดีจ้ะ
พอดี เอ้าเพิ่นคือฮู้ขนาด พอดีเลย จากแม่เอ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
น้องบอกว่า
แม่นบ่ล่ะ
แต่มันต้องเอาสายเข้าอีกเพราะว่าสายมันยาวโพด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่นของแม่เอบ่ หยุด2มื้อครับ แล้วก็จะไปจังหวัดเลย
มื้อนี้วันหยังพ่อ
มื้อนี้วันที่5
ที่ห้าตรงกับวัน
วันหยังพุธบ่ พฤหัสพฤหัส พฤหัสศุกร์แสดงว่างานวันเสาร์แม่นบ่ วันเสาร์ บ้านอิหยัง จังหวัดเลย
มันติดต่อ
บ้านติดต่อ ไป3เที่ยวแล้วนะ บ้านนี้แหละบ้านที่แรกเลยที่ บอสเล่นอยู่จังหวัดเลยครับมานี่แหละ มาพ้ออยู่บ้านหนองคู เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สาม
เที่ยวที่สามเที่ยวที่สองลาก็ไปแม่นบ่
เที่ยวที่สองก็ไปปีที่แล้วเด้ ที่มีรถแห่
แห่ตากฝน
ข้างทางนะ
ที่เราไปกินตำบักหุ่งอะบ่
ที่พักอยู่ข้างทาง ใกล้ๆงาน จังหวัดเลยก็ใกล้อยู่เด้500โล นี่ครับมาแล้ว ชุดสวยๆ
จ้ะแม่อยู่ ไปไว้ทั้งเทิง
อันนั้นอิหยัง
ชุดคือกัน แม่ออกงานก็ได้
ชุดอันนั้นบ่ออกงานบ่
แม่นจ้ะ เป็นชุดเวิร์กช็อป ใส่บ่
โอ้ย เออตัวนี้ก็งาม สามชุดเลยบ่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็งาม
แล้วพ่อเอกใช้ไหนดิ
โอ้ย
ลองบ่
บ่ให้แม่หน่อย
ลองบ่ลองบ่
ให้แม่หน่อยใส่17กรกฎาคมครับ
ขายออเด้อค่ะพี่น้อง
พร้อมกัน ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ แล้วก็เพลงมันสิออกมื้อใดก่อน
เพลงบ่จ้ะ
เพลงที่ว่า เพลงหยังก่อน
เพิ่นสิปล่อยก่อนจ้ะ
แม่นปล่อยก่อน
บ่เห็น คุณทักมาถามอยู่แต่ว่าทักบ่ได้บ่มีไผ อ้ายจะเอาไว้ ใส่เหรอ เอาไปใส่
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ